You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มตู้ใหม่กันนะครับ จะเป็นตู้ตัวเลลี่นะครับ แล้วก็เซ็นโงคุนะครับ จะเป็นราชานรกเลลี่นะครับผมซิลเวอร์เลลี่แล้วก็จอมพลเซ็นโงคุนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู rate กันก่อนนะครับ rate ตัวนี้ก็ เซ็นโงคุนะครับทหารเรือก็ 1% นะครับผม แล้วก็ ราชานรกเลลี่นะครับ 1% เหมือนกัน แม็กจูแลนโอเคตัวละ 1% ผมมีอยู่ทั้งหมด 455 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสุ่มทั้งหมดเนี่ยจะได้เลลี่หรือเซนโงคุเวลเท่าไหร่บ้าง หรือไม่ได้เลยไม่รู้นะ เรามาลองดูกัน มาครับ เริ่มเลยครับ ปุ๊บ จบตัวแรก มาครับมาครับธงทองธงทองดำมาเลยนะครับ ไปครับ ซันจิครับ แฟรงกี้ บิด้านะครับ มาแล้วครับ ดอกแรกมาเลยครับผม ซิลเวอร์เลลี่นะครับราชานรกนะครับผมก็4ดาว ultra rare นะครับไปครับไปต่อเอาอีกครับเราจะไม่หยุดแค่เวล60ธงดำๆมานะอยู่ดีๆโผล่มานะตกใจเหมือนกันนะแบบนี้ มา จบไปครั้งแรกครับกดครั้งแรกก็ได้เลยนะครับ ตัว Silver Lily นะครับผมหรือราชานรกนะครับ โอเค ก็ตาแรกก็ได้เลยนะครับ50แรกได้เลย ก็นี่ครับ Silver Lily ราชานรก ultra rare ตอนนี้เหลือ405เพชรนะครับไปต่อเลยครับ ลุย ธงทองธงทองธงทอง ดำมาอีกแล้วครับ บิด้านะครับ เฮลเมโป ชอปเปอร์ อยากได้เลลี่สัก5ดาวนะครับไม่รู้จะมีบุญวาสนาไหมนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน บิดาลังผอม เงียบเลยเงียบเลย บาร์กี้ครับ รอบที่2ไม่ได้อะไรนะครับไม่มี4ดาวเลยสักตัวนะครับ ไปครับไปต่อ เหลือ355เพชรนะครับ ไปต่อครับ ธงทองมาครับ ธงทอง ดำอีกแล้วไป ขอเรลี่อีกสัก 2-3 ตัวนะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เงียบเลยนะครับผม มาเร็ว นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม โอเคไม่มี4ดาวหลุดมาสักตัวเลยนะครับ ไปครับเหลือ305เพชรละ ต่อเลยครับ ไป ธงดำอีกแล้วนะ ไม่มีธงทองให้บ้างเหรอ ซันจิครับ โรบิน แมงกุหมกฟางนี่มาเยอะเลยกันนะแฟรงกี้อีกแล้ว นามิครับ โรบินอีกแล้ว นิ่งอีกแล้วตอนนี้ มา เหลือ255เพชรนะครับไม่ได้อะไรมา3ครั้งติดแล้วนะครับ อย่าว่าแต่เลลี่เลยตัวอื่นๆไม่มีโผล่มาเลยนะครับ ไปครับไปต่อ ไป ธงทองธงทอง ดำมาเลยนะ ถ้าธงดำมานี่ก็ ใจนี่ก็ไปทางเกลือแล้วนะครับแน่นอนเลย อาจจะมีฟุกหลุดมาบ้างนะครับตัว4ดาว มาลองดู แต่ผมว่าไม่น่าจะได้นะ นิ่งเกรบนิ่งเกรบ ไม่ได้อะไรอีกแล้วนะครับไม่มีอุลตร้าแรไม่มี4ดาวเลยสักตัวนะครับ ไปต่อครับอย่าไปยอมครับ ลุยครับเหลืออีก205เพชรครับไป ธงทองมา ดำปีเช่นเคย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยครับผม เรลี่ลูกพ่อ มาครั้งแรกให้ดีใจอยู่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แห้งเลยนะ มาเถอะ ไม่มีตัวอะไรหลุดมาเลยนะครับ4ดาว ไปอีกแล้วครับ ไม่ได้อะไรครับเกลือเช่นเคย เหลือ155เพชรนะครับผม ไปต่อครับอย่าไปยอม ธงทองมาครับ ดำปี นามิครับ ซันจิ ลูฟี่ครับ ไม่มีมาเลยนะครับ4ดาว ก็ถ้าถามจากความรู้สึกก็ออกค่อนข้างยากเหมือนกันนะหรือผมไม่มีดวงไม่รู้นะ นิ่งเลยนะ หลุดมาไม่มีเลยเซนโงคุอะไรก็ได้ครับมาเถอะสักตัวหนึ่ง4ดาว ทาชิงินะครับ อีกแล้วครับเหลือ105เพชรแล้วนะครับก็คือเราจะสุ่มแบบ50เพชรได้อีก2ครั้งนะครับผม มา เห็นในกลุ่มออกกันที2ตัว3ตัวนะของเราออกตัวเดียวแล้วเงียบเลยนะครับผม450เพชร ใช้สูตรก่อนครับ ต่อเนื่องไม่ไหวแล้วต่อเนื่องไม่ไหวแล้วไปครับ ไม่เซนโงคุก็เรลี่แล้วตอนนี้ ดำอีกแล้วดำอีกแล้ว โซโล กัปตันคุโระ นามิ อุซอฟนะครับ แฟรงกี้ โซโล วนเวียนมากวนเวียนไปวนเวียนมาไม่มี4ดาวเลยนะครับผม นิ่งกริบครับ50เพชรสุดท้าย เรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เรลี่ตัวเดียวนะครับ400เพชรนะครับ ก็ ดวงผมก็ค่อนข้างเกลือนะ ก็ดีนะที่ยังได้มาตัวหนึ่งไปครับสุดท้าย50เพชร ลุย ธงทองมาครับให้ชื่นใจหน่อย เอาเน็ตค้าง ธงทองมา เอาแล้วเอาแล้ว ทองอย่างนี้ น่าจะมี4ดาวนะแต่เป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาเนิ่นๆหลังๆจะได้อีก มาได้แล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวอะไรครับ เซนโงคุครับจอมพลเซนโงคุครับผม โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะ โอเค ค่อยชื่นใจหน่อยนะครับมีหลุดตัวมาได้อย่างนี้ ก็ ยศหนาแน่นเลยนะ ต่อไปครับ แถมอีกสักตัวไหม50เพชรสุดท้ายแล้ว มาอีกสักตัว ก็จบครับ ได้เรลลี่1ตัวเซนโงคุ1ตัวนะครับ450เพชร มาครับเดี๋ยวเราลองมาหยอด5เพชรสุดท้ายดูนะครับ เผื่อฟุกได้ขึ้นมานี่เฮเลยนะ ธงทองมาธงทอง โอ้โหดำสนิท ไปครับทำใจรอกดให้มันผ่านๆไป <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ455เพชรนะครับผม ก็ได้เลลี่กับเซนโงคุนะครับมาอย่างละตัวนะครับผม Silver เลลี่นะครับ ก็ใจอยากได้สัก แหมสัก2ตัว3ตัวนะตัวเลลี่ เดี๋ยวไว้มาลอง เล่นลองรีวิวดูกันครับ Silver เลลี่นะครับราชานรกของเราแล้วก็ จอมพลเซนโงคุนะครับ455เพชรนะได้มาอย่างละตัว โอเควันนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ
Oh, you're so funny.
แล้วถ้ามีอะไรใหม่หรือว่ารีวิวตัวละครอะไรใหม่ๆอะไรยังไงเดี๋ยวผมมาลงให้ดูนะครับ โอเควันนี้ก็ลองพิจารณากันดูครับใครจะเปิดตู้นี้ ผมก็455เพชรได้มาอย่างละตัวนะครับผมเป็นเลลี่ Silver เลลี่ราชานรกครับแล้วก็จอมพลเซนโงคุ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ